สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมถังซานนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับที่ตัวเกมเขาได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นน้องหลงหลงร่างเทพนั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครสุดท้ายนะครับของเฟสสีแดงนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมนี่นะครับมาแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวละครตัวหน้านะครับเราก็จะได้เล่น meta กรอบทองแล้วนะทุกคนนะครับผมใครที่รอ meta กรอบทองเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่นานนะครับเพราะว่าตู้ของจูชิงเนี่ยหมดไปปุ๊บเนี่ยก็มีตู้ใหม่เข้ามาเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะเล็งตัวของ patch หรือเปล่านะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวของน้องหลงหลงเนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับเอาแบบคร่าวๆนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคอนก่อนดีกว่านะครับผมถ้าเป็นคอเนี่ยนะครับก็จะทำการบวก damage ให้กับพันธมิตรเนี่ยทั้งหมดเลยนะ 30% นะครับแล้วก็จะบวกเลือดให้อีก 20% นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ skill แรกนะครับเป็นยังไงนะครับซึ่งตัวของน้องหลงหลงเนี่ยมี buff โจมตีให้กับทีมด้วยนะครับก็จะเป็นการ heal นะครับ การโจมตีของหลงหลงเนี่ยก็จะเป็นการ heal เนาะนะครับเป็นการรักษานะครับตาม ATK นะครับผมเราก็จะ heal ให้คนที่เลือดต่ำสุดนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตอนที่เราเข้าสู่กายแท้เนี่ยก็จะบวก buff เพิ่มพลังโจมตีให้นะครับเป็นเวลา2 turn นะอันนี้คือจะมอบ buff ให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับผม ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็น skill ที่ 2 กันบ้างนะครับ skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นการ heal นะครับเหมือนกับ skill แรกเลยนะครับอาจจะเป็นการ heal ให้กับคนที่เลือดต่ำสุดนะครับแต่ว่า skill นี้นะครับจะมี buff มาให้แทนนะครับมา buff ให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับซึ่ง buff เนี่ยจะมีทั้งหมด2 buff นะครับก็จะมี buff 9 รอบนะครับกับ buff หอแก้วนะครับผมประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า buff 2อันนี้นะครับคือมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็เริ่มจาก buff 9 รอบก่อนนะครับก็จะเป็น buff ตรงนี้นะครับเมื่อทีมเราเนี่ยมี buff 9 รอบเนี่ยก็เอาง่ายๆเลยนะครับคือจะฮิวแรงนะครับนี่เอฟเฟกต์รักษาเนี่ยจะบวก 20% นะครับแล้วก็ถ้าเราเนี่ยฮิวไปแล้วนะครับรักษาเกินเนี่ยนะครับส่วนที่เกินเนี่ยจะมาแปลงเป็น Max HP เพิ่มขึ้นถาวรเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับแต่ว่าการเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มได้สูงสุดแค่ 200% เท่านั้นนะครับผมประมาณนั้นนะครับไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของ buff หอแก้วเนี่ยนะครับอันนี้คือทุกครั้งเลยนะครับที่ทีมเราออกโจมตีนะครับก็จะสร้าง True Damage เนี่ยของ Max HP นะครับของตนเองเนี่ยตามจำนวนชั้น buff หอแก้วนะครับยิ่ง buff เราเยอะเนี่ยนะครับก็ยิ่งแรงนะครับผมซึ่ง buff แต่ละ buff เนี่ยนะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 2% นะครับแต่ว่าเราเก็บได้สูงสุดเนี่ยคือ 9 ชั้นนะครับก็ลองเอา2คูณ9ดูนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ damage ที่เราทำออกไปเนี่ยจะเป็นการสุ่มนะครับประมาณ3ตัวนั่นเองนะครับผมไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่นะเป็นการโจมตีปกติออก skill นะครับซึ่งเราก็จะสร้าง True Damage ใส่ศัตรูเนี่ยแบบสุ่ม3ตัวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น skill ของหลงหลงร่างเทพนะครับผมต่อมานะครับก็มาถึง skill ที่3กันบ้างนะครับ skill นี้นะครับเมื่อตัวของน้องหลงเองเนี่ยนะครับเข้าสู่สถานะกายแท้เนี่ยนะครับฝ่ายเราทั้งหมดนะครับจะได้รับ damage ท้ายสุดนะครับแล้วก็ลด damage ท้ายสุดเนี่ยบวกไปเลยนะครับอย่างละ 20% นะครับแล้วก็เมื่อเริ่ม turn แต่ละ turn นะครับจะฟื้นฟูพลังงานเนี่ย2แต้มนะครับแล้วก็เมื่อสิ้นสุดแต่ละ turn นะครับจะรักษา 100% นะครับตาม ATK นะครับให้กับพันธมิตรนะครับคนที่เลือดน้อยที่สุดเนี่ย2ตัวนะครับแล้วก็ยังมอบ buff ลด damage ให้อีกด้วยนะครับ อันนี้คือดีนะครับซึ่งน้องหลงเองเนี่ยนะครับเป็นตัวละครสาย heal นะครับที่มี damage นะอันนี้ผมย้ำก่อนละกันนะครับถ้าเป็นแบบยกตัวอย่างนะเป็นตัวละครอย่างอาอินเนี่ยนะครับคือเราก็จะ heal ได้อย่างเดียวถูกไหมนะครับแต่ว่าน้องหลงเนี่ยคือ heal ได้ด้วยนะครับแล้วก็มี buff damage ให้อีกด้วยนะครับแล้วก็สามารถแปลงนะครับแบบพวก damage heal ที่มันเป็นส่วนเกินเนี่ยเอามาเป็นแบบ max HP แบบเพิ่มขึ้นถาวรให้อีกด้วยนะครับสูงสุดเนี่ยคือ 200% นะครับซึ่งทีมเราเนี่ยก็จะถึกมากๆนะครับประมาณนั้นนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะลงทุนปั้นหรือเปล่าแต่ผมก็แนะนำว่าใครที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยผมมองว่ารอไปปั้น meta กรอบทองก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวละครตัวหน้าเนี่ยมันก็เป็นตัวละคร meta กรอบทองแล้วนะครับอันนี้คือจะเหมาะกับพวกสายเติมงบเหลือซะมากกว่านะครับก็ลองแบบตัดสินใจดูนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบเปิดเอามาเล่นกิจกรรมสักหนึ่งตัวเนี่ยถามว่าเปิดได้ไหมได้นะครับแต่ว่าถ้าเราแบบไปลงทุนปั้นเลยเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับถ้าใครที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับว่ากิจกรรมนะครับมีของอะไรมาใหม่หรือเปล่านะครับผมโอเคครับก็สำหรับเรื่องของกิจกรรมเนี่ยนะครับก็ยังมีแจกเศษตัวละครเหมือนเดิมนะครับอันนี้นะครับถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากจะเปิดเนี่ยก็รอรับตัวละครฟรีได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วก็เก็บทรัพยากรเอาไว้รอเปิด meta กรอบทองไปเลยนะครับผมแล้วก็ร้านค้านะครับเป็นยังไงนะครับในรอบนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงหรือว่าลดราคาเพิ่มราคามาสักเท่าไหร่นะครับอ๋อแต่รู้สึกว่าเหมือนราคาเศษตัวละครเนี่ย น่าจะถูกลงหรือเปล่านะครับ 1,000 แต้มเองนะอันนี้ซึ่งเราก็สามารถปั้นตัวละคร meta แบบสายมิติธรรมดาได้อะนะครับผมก็ไม่ได้แย่นะครับถ้าแต้มมันเหลือเนี่ยก็แลกได้นะครับผมที่เหลือมันก็น่าจะแลกได้ยากนะครับอย่างเช่น กระดูกแดงถูกไหมนะครับซึ่งมันก็เก็บได้ยากหรือว่าจะเป็นตัวของลูกไฟนะครับที่เราสามารถเอาเวกวงแหวน 100,000 ปีได้นะครับแต่ว่าสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยน่าจะเก็บได้ยากนะ 8,000 แต้มนะครับผมก็น่าจะเก็บไปได้นะครับที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกอาวุธประจำตัวใช่ไหมอันนี้ก็ธรรมดานะครับไม่มีอะไรมากนะครับซึ่งตัวของแต้มเนี่ยมันก็แพงด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมต่อมานะครับเป็นบอสเนาะนะครับบอสก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวค่อยมาจัดทีมตีหลังนะครับค่อยว่ากันนะอันนี้นะครับผม แล้วก็ตู้ใหม่นะครับตู้ใหม่ก็ แพ็คพาร์ทเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะแล้วก็เป็นการปั้นตัวละครนะครับนี่นะครับฉายานะนะครับผมก็ลองเลือกดูได้นะครับมีงบเท่าไหนก็ลองดูละกันนะครับแล้วก็ตัวสุ่มนะครับสายฟรีนะครับก็ซื้อได้เหมือนเดิม30ใบนะครับซื้อมาก่อนเลยนะอันนี้นะครับผมแน่นอนนะครับผมเนี่ยเปิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมต้องการตัวละครเนี่ยมาเล่นกิจกรรมนะครับก็ขอสัก1ตัวนะครับผมไม่ขออะไรมากนะมา สุ่มเลยนะครับผม เผื่อแบบว่าโลแรกมานะ โอ้โห เหมือนจูชิงอ่ะนะครับแบบรอบแรกเนี่ยคือมาเลยนะแต่ว่าไม่ออกนะครับผมไปออกรอบ2มั้งใช่ไหมนะครับผม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ จำผิดหรือเปล่านะครับรอบ2มาโอ้โหเรียบร้อยผมว่าเจ๊งแน่นะครับยังไงดีเหลืออีก20ทีนะครับการันตีนะแต่ว่าการันตีรอบแรกเนี่ยคือมันก็ยังไม่ชัวร์นะครับต้องแบบการันตีที่2อ่ะนะครับถึงจะชัวร์นะโอเคนะครับก็รอบสุดท้ายแล้วอันนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับประหยัดตั๋วหน่อยนะมา แสงสีแดงๆนะครับผมแสงสีแดงมาเนี่ยแบบค่อยแบบว่า <laughs> ปลื้มปิ่มหน่อยนะ ชื่นใจนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแสงสีอื่นเนี่ยโอ้โห บอกเลยเรียบร้อย <laughs> เป็นไงนะครับผมเสียตั๋วฟรีๆ40ใบนะครับผมเจ๊งนะแบบนี้ นะครับผมโอ้โห ยังไงก็ต้องเปิดแหละนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับสคริปต์เลย ผมเจ็บใจนะครับผม มา1ตัวได้ไหม ขอก่อนการันตีได้ไหมล่ะนะครับผมอย่างน้อยก็ประหยัดตั๋วสักหน่อยเนี่ยผมว่ามันก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าออกเนี่ยยังไงก็การันตี 100% แน่นอนนะครับรอบนี้โอ้โหแล้วโดนเต็มๆเลยไง เกมไม่รับผมแล้ว <laughs> นะครับผม รอบการันตีนะครับมาแน่นอนนะไม่ต้องลุ้นนะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก็เรียบร้อยไปนะครับโดนไป80ตั๋วนะครับก็ได้น้องมา1ตัวนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตู้หน้านะครับเราค่อยไปแก้มือทีหลังนะครับรับของมาก่อนนะครับโอเคเรามีตัวละครที่เอาไว้เล่นกิจกรรมแล้วอันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มอาวุธประจำตัวใช่ไหมผมว่าอาวุธเนี่ยเราสามารถสุ่มได้เลยนะครับเพราะว่าผมต้องการแค่อันเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา น้องหลงหลงมาก่อนนะครับนี่นะครับ มา ไปเลยนะครับ ขอแบบมาไวๆนะครับตัวละครเราเกลือไปแล้วนะครับผม ขออาวุธหน่อยนะ ขออาวุธแบบอันเดียวเลยอันใหม่นะ โอ้โหสีฟ้าสคริปต์เลยครับ ไป รอบนี้ยังไง โอ้โห สคริปต์ครับ ไปครับ ผมว่าน่าจะโดนการตีอีกแล้วหรือเปล่านะทรงนี้นะครับ ถ้าโดนการตีเนี่ยผมมองว่าน่าจะต้องสุ่มไปประมาณสัก100นะครับผม มา โอ้โห เรียบร้อยครับ ก็น่าจะโดนการันตีแหละนะครับผม ก็เหลืออยู่ประมาณ16ทีนะครับ รอบนี้น่าจะต้องออกนะ ถ้าตามปกตินะครับผม มาไหม โอเค มาครับ แต่จะมาเป็นของใครนะครับ อันนี้ของใหม่หรือของเก่านะครับผม มา ให้มันแบบจบๆไปนะครับผม ปิดคลิปสวยๆ โบ๊ะ โอเค โอเคเลยแบบนี้นะครับผม อย่างน้อยอาวุธผมก็ไม่ได้เสียเยอะนะครับ เดี๋ยวเก็บเอาไว้รอบหน้านะครับผม เพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเราต้องจัดเต็มแน่นอนนะครับ 500 ครั้งนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องไปวัดกันเอานะครับว่าจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของตัวละครใหม่นะครับ ก็สุ่มได้มาแล้วนะครับ ทั้งตัวละครทั้งอาวุธนะครับผมเอาไว้เล่นกิจกรรมนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับผมใครที่แบบอดทนได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้แบบเก็บดองเอาไว้ตู้หน้าเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวก็ ถึงเมตา กรอบทองแล้วถูกไหมนะครับ อีกไม่นานนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อน สวัสดีครับ